นี่เขาเข้าเวรมีแต่ผีมันส่งรูป มันส่งรูปอะไรเนี่ยรูปผีมาเนี่ย คนเจ็ดสิบล้านมีคนมาดูคนเดียวเหรอ นึกว่าเราเป็นดารามั้ง เขาถึงบอกว่ายามมันทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ คนที่เป็นยามสี่แสนกว่าคนเนี่ยทั่วประเทศอ่ะ บางคนก็ ทั่วประเทศนะ สี่แสนห้าแสนนั่นแหละ เยอะ คนที่จะดูแลประเทศเนี้ย แต่มันไม่มียศ ไม่ได้กินเงินเดือนหลวง ยามนี่ไม่ได้กินเงินเดือนหลวงนะแต่มันก็ช่วยประเทศเยอะ มันก็จะอยู่ตามตึก ไปเฝ้าตึกตามตึก เฝ้าสถานที่ราชการบางที่บางที่ เฉพาะบางที่บางที่ก็เขาก็จ้างเอง บางที่เขาจ้าง ยามทางพันศึก คนละส่วนกัน บางที่เขาก็จ้างยามบริษัท ยามบริษัทกับยามทหารพันศึกเนี่ยมันคนละส่วนกัน ของบริษัทนี้มันจะมีกฎหมายสองฉบับ ของบริษัทนี้จะมีกฎหมายสองเล่ม กฎหมายแรงงานเล่มหนึ่งแล้วก็ กฎหมายของ กฎหมายของยามอ่ะเขาเรียกว่าพรบเลยนะ พรบธุรกิจพรบธุรกิจรักษาความปลอดภัย แต่คนที่จะเป็นไอ เขาเรียกว่าอะไรเขาไม่ได้เรียกรอ ไม่แต่ว่ามันก็ทำหน้าที่ยามเนี่ยแหละ มันก็ทำหน้าที่ยามแต่เขาเรียกรปภไง เออ ใช่ แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นใน พนักงานรักษาความปลอดภัย รับอนุญาตเราไปเรียกยามไม่ได้นะ เพราะเพราะว่าพวกนี้เขาจะมี กฎหมายของเขา จะมีใบอนุญาต ใบอนุญาตนี่จะมีอายุประมาณสามปี สามปีไปต่อทีหรือเสียตังค์ ตัวประวัติตัวอะไรอย่างน้อยก็วุฒิมหก ไม่ใช่ง่ายๆนะ คนที่จะเป็นพปรเนี่ยพปรเนี่ย ไม่ใช่ง่ายอย่างน้อยต้องจบม หก แล้วก็ไปอบรมอีกสี่สิบชั่วโมง ไปอบรมสี่สิบชั่วโมงก็เสียประมาณหมื่นนึงอะ ค่าอบรมอะ ค่ากินค่าใช้ค่าอะไรค่าเสียค่าอบรมอะไร แล้วก็ไปตรวจประวัติ ตรวจประวัติแล้วก็รอรอถ้าประวัติผ่านก็ไปทำใบอนุญาต เอาไปรองแพทย์ อะไรหลายอย่าง ทีนี้เขาเปิดปีละครั้งอบรมอ่ะ ถ้าเชียงรายเนี่ยปีละครั้ง ส่วนมากเขาไปอบรมที่เชียงใหม่ ค่ารถไปเชียงใหม่ อยู่เชียงรายค่ารถ ไปเชียงใหม่ค่าเช่าโรงแรม สี่สิบชั่วโมงนี่ก็ห้าวันน่ะ อบรมห้าวันน่ะค่าโรงแรมค่าค่าอบรม ก็ประมาณหมื่นหนึ่งอ่ะ เออก็คุณอยากจะทำงานคุณก็ต้องเสีย คุณก็ต้องไปอบรม คุณจะได้ติดโลโก้มันจะมีโลโก้ของมัน แต่ถ้ามันก็ทำหน้าที่ยามนี่แหละ ทำหน้าที่ยามแต่มันมันเขาจะเรียกว่าพนักงานรักษาความปลอดภัย มันเป็นพนักงานไม่ใช่เจ้าหน้าที่ ถ้าก่อนถามมาศึกนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่ นี่จะเป็นพนักงาน พนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาต